สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการนำเสนอสูตรหวยสูตรที่สามนะคะ เราก็จะมาใช้รางวัลที่หนึ่งมาเป็นตัวการหานะคะ อย่างตัวอย่างเช่นรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งมีนา แปดสามห้าห้าสามแปด เราก็จะใช้สองตัวหน้า เราจะใช้สองตัวหน้านี้คูณกัน คูณกันได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ เอามาลบสองคงที่แล้วก็มาบวกหนึ่งคงที่ก็จะได้ เลขวิ่งสองตัว อันนี้นะคะ ผลที่ออกก็คือแปดเก้าศูนย์สี่สองสอง ล่างออกศูนย์ห้าเราก็จะได้ สองกับห้า สองบนห้ากับล่างนะคะ เราก็มาดู งวดต่อไปกันนะคะ งวดต่อไปคือ สี่เจ็ดสอง สองเจ็ดศูนย์ อ๋อเรามาทำงวดนี้ก่อน แปดเก้าศูนย์ สี่สองสอง เราก็ใช้เก้ากับแปดคูณกัน สองตัวนี้คูณกัน เก้า แปด เจ็ดสิบสอง เราก็ใส่สอง เราเอาแต่ตัวท้าย ลบสอง ก็จะเท่ากับ ศูนย์ บวกหนึ่งคงที่ ก็จะเท่ากับ บวกหนึ่งคงที่ก็จะเท่ากับสาม เพราะฉะนั้นเลขเด่นงวดนี้ ก็คือศูนย์กับสาม เลขที่ออกคือ สี่เจ็ดสอง สองเจ็ดศูนย์ ล่างออกศูนย์ห้า งวดนี้สองตัวล่างนี้ อ้อมเขียนผิด จริงๆมันต้องเป็นหนึ่งเก้า ตัวนี้ต้องเป็นหนึ่งเก้า ตัวนี้ก็ต้อง ห้าไม่ได้เราได้สองตัวเดียวนะคะ สำหรับงวดนี้ได้ศูนย์กับสาม งวดนี้ได้ศูนย์กับสาม เราก็จะได้ ศูนย์ ศูนย์ก็มาทั้งบนทั้งล่างนะคะ เราก็จะมาหางวดต่อไปเราก็ใช้สี่ กับเจ็ดคูณกันเจ็ดสี่ยี่สิบแปด เจ็ดสี่ยี่สิบแปดก็จะได้เท่ากับ แปด ลบสองคงที่ก็จะเท่ากับ หก บวกหนึ่งคงที่ก็จะเท่ากับ เก้า งวดนี้ได้เท่ากับเก้าเลขที่ออกก็คือ หนึ่งศูนย์ศูนย์ เจ็ดแปดเจ็ด ล่างออกห้าหก เพราะฉะนั้นก็จะได้หก ได้หกล่าง ได้หกล่างมานะคะ งวดต่อไปเราก็จะให้หนึ่งกับศูนย์คูณกัน หนึ่งศูนย์ได้ศูนย์ แล้วก็ลบสอง ลบสองเท่ากับ แปด บวกหนึ่ง บวกหนึ่งคงที่ก็จะเท่ากับหนึ่ง เลขที่ออกก็คือ ห้าศูนย์หนึ่งสองเจ็ดสอง ข้างล่างออกหนึ่งแปด อันนี้ก็คือมาล่างทั้งสองตัว มาล่างสองตัวเลย งวดต่อมา เอาห้ากับศูนย์ เอาห้ากับศูนย์นะคะ เอาห้ากับศูนย์คูณกันห้าศูนย์ได้ศูนย์ ลบสองก็เท่ากับแปด บวกหนึ่งได้เท่ากับหนึ่ง เหมือนงวดที่แล้ว เลขที่ออกคือหกแปดสี่ ห้าเจ็ดเก้า ล่างออกหนึ่งสี่ อันนี้ก็จะได้หนึ่ง หนึ่งนะคะ มาตัวเดียว ได้หนึ่งล่าง แล้วงวดนี้ งวดนี้งวดวันที่ งวดจะออกในงวดนี้ที่หนึ่งมิถุนา หนึ่งมิถุนา ก็จะใช้เลขนี้คูณกันเนาะ สอง หกกับแปด หก หก แปด สี่สิบแปด แล้วก็ใส่แปด ลบสองคงที่เท่ากับหก บวกหนึ่งคงที่ เท่ากับเก้า งวดหนึ่งมิถุนายนนะคะ เลขวิ่งบนล่างก็คือ หกกับเก้า เราก็จะมาดูกันนะคะว่าจะมาไหม งวดนี้ ฝากกดติดตาม ช่องอ้อมด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมี คลิปสูตรหวยทำมือมานำเสนออีก สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ